เอานะครับ มีนักเรียนหลายคนที่เรียนออนไลน์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้เป็น มือถือ Android นะครับ ไม่มีมือถือ iOS ในครอบครอง ไม่สามารถทำให้ได้ แต่หลักการน่าจะคล้ายกันนะครับ อย่างสมมุติว่าเราเข้ามานะครับ ในศิลปะเนี่ย งานของเราก็คืองานในชั้นเรียนถูกไหมครับ เลือกงานในชั้นเรียนเสร็จปั๊บ คุณก็จะได้ ตอบคำถามตรงนี้ ซึ่งนักเรียนก็ยังไม่ได้ตอบระบบประสบปัญหานะครับ เลือกตอบคำถาม นะครับ แล้วไปไหนต่อครับเลือกที่ดูงานครับ ตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้จะมีดูงานอยู่นะครับ เลือกคำว่าดูงานกดปั๊บ สักครู่ครับ ก็จะมีทุกอย่างโผล่ขึ้นมานะครับ ถามว่าเราตอบตรงไหน ตรงนี้ครับ เพิ่มหรือสร้าง กดเลย เพิ่มหรือสร้าง ถามว่าทำไงต่อครับ เราเลือกไปที่เอกสาร แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณจะใช้คำว่าเอกสารได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ลงแอป Google เอกสารแล้วเท่านั้น หาโหลดได้จาก Market Play Store หรืออะไรเนี่ย ของมันจะมีให้โหลดอยู่แล้ว ไปโหลดได้เลยนะครับ เราเลือกที่เอกสารปั๊บ สักครู่ นะครับ มาแล้ว แต่ เดี๋ยวก่อนไปทำ จะมีปัญหาจำคำถามไม่ได้ กด Copy ไปครับ กด Copy คำถามไปก่อน กดคัดลอก นะครับ แล้วเราไปเลือกที่เอกสารของเรานะครับ ที่เขียนว่า Google เอกสารตรงฟ้าเนี่ยครับ กดเลือกไป นะครับ ปรากฏว่าไม่ขึ้นอะไร เห็นไหมครับ มันไม่ขึ้นอยู่แล้ว จะมีรูปดินสออยู่ครับ กดเลยครับ แล้วก็เลือกใช้แอป แล้วก็เลือกใช้เมลของโรงเรียนนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง เอาละทีนี้ ก็กดเลือกดินสอเหมือนเดิม พร้อมพิมพ์ นะครับ แต่ก่อนพิมพ์ เรากดวางเอกสารเราก่อนก็ได้ กดวางครับ แล้วเราก็ปรับแต่งตัวหนังสือนิดหน่อยก็ได้ครับ ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะหาว่าเล็กไปนิดนึงไหม เปลี่ยนฟอนต์ให้มันดูดีมีชาติตระกูลนิดนึง โอเคนะครับ เราก็ได้ละเราก็พร้อมตอบแล้วนะครับ เวลาตอบนะครับ กรุณา ทำขีดทำอะไรให้ดูนิดนึง นักเรียนว่าดนตรีคืออะไร ดนตรี คือ อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ แต่ มัน ต้องมีเสียง อันนี้อย่าตอบตามครูนะครับครูขอตอบกวนตีนอย่างนั้น นะครับ นี่ข้อ2ครับ แล้วก็พิมพ์ไป ดนตรีเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้น จากผมเล่นมันเอง ครับ เห็นไหม ลบทิ้งไป หากไม่มีเครื่องดนตรีจะเกิดขึ้นได้ไหม เกิด ขึ้นได้ครับ เพราะผมอัจฉริยะ เดี๋ยว ผมก็สร้าง เครื่อง ดนตรี ได้ครับ นี่ข้อ4หากไม่มีโน้ตสากลจะเกิดขึ้นได้ไหม ได้ครับ ไม่มี เดี๋ยว ผมคิดเอง อ่ะโอเค สมมติว่าเราพิมพ์จะตอบอย่างนี้แล้วอย่าตอบแบบนี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆสมมุติว่าครูเอาอย่างนี้แล้วกดเครื่องหมายถูก ตอนนี้มันบันทึกแล้ว ไม่ต้องกลัวหายครับการทำพวกนี้เป็นการทำออนไลน์นะครับเป็นการทำผ่านเว็บของ Google นะครับ ไม่ต้องกด save จริงๆมัน save ไปทุกอันแล้ว ทำไงครับ กดย้อนกลับไปเลยกดกากบาทก็ได้ แล้วกดย้อนกลับไปอีก เอกสารเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่เชื่อลองกดดูนะครับสีฟ้า เห็นไหมตอบแล้วเห็นนะ ดูเหมือนเราไม่ทำอะไรแต่จริงๆไปแล้วนะครับ โอเคแล้วก็กดส่งครับกลับมา แล้วก็กดส่ง ปั๊บ คำตอบฉบับนี้ถึงครูแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับผม